อ้าวสวัสดีครับโอ้โหเหงื่อท่วมตัวเลยผมแต่อย่าไปดูเหงื่อผมให้ดูนี่บรรยากาศนี่ผมอยู่ในสวนป่าจะพามาดูที่สวยๆอีกแปลงหนึ่งไร่ละสองแสนกว่าบาทนี่ผมอยู่ที่โกกพระโกกพระนครสวรรค์นะให้ดูมุมนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะน้ำเต็มบ่อเลยนะแล้วก็มีบ้านคนหลายอย่างหลายที่หลายเรื่องหลายราวเลยเห็นไหมอ่าสวยนะที่โกกพระอันนี้สวย ตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเดี๋ยวให้เบอร์เจ้าของไปคุยกันเลยไร่ละสองแสนกว่าบาทกลับกล้องก่อนนะตามมาครับ โอ้อากาศใช้ได้ครับ นี่นะฮะเห็นไหมบ่อน้ำบรรยากาศสวยๆไหมน้ำนี่เป็นน้ำธรรมชาติเลยนะครับแล้วมีพุ่มไม้มีอะไรเต็มไปหมดเลยไร่ละสองแสนเก้าอ่าแต่มันสี่สิบกว่าไร่นะอย่าเพิ่งตกใจนะเป็นแปลงของพี่สมศรีก่อนที่จะพาไปเดินดูนี่นะนี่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 ผมให้ดู ดูตรงไหนดีก่อนให้ดูโฉนดก่อนนี่ จดเบอร์พี่สมศรีไปก่อนดีกว่านะเดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดนี่ผมเขียนแบบสดๆลูกทุ่งลูกทุ่งเลยเบอร์พี่สมศรีเจ้าของนี่เลยนะมีสองโฉนดนะแปลงนี้นะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ ห้า ครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ สี่ สี่เกียรติมาพิมพ์ตัวหนังสือพลาดผมชอบอะไรที่มันดิบๆชอบอะไรที่มันธรรมชาติอ่ะไม่ชอบอะไรที่เอฟเฟกต์อ่ะนะแปลงนี้นี่เดี๋ยวเราพาไปดูนะพาไปดูโดยสังเขปให้ดูโฉนดก่อนนะ มันมีสาธารณะสี่ด้าน ให้ดูอีกด้านหนึ่ง เนี่ย อีกหนึ่ง เนี่ยนะ ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ ที่ทำงานผมมีทุกที่ที่มีต้นไม้ที่มีดินเนี่ย มาต่อกันเป็นอย่างนี้ อ่าเห็นไหมถนนสี่ด้านเลยรอบด้านคอนกรีตกว้างๆเลยสองด้านคลองน้ำกว้างๆเลยสองด้านนี่ฮะเป็นสี่ด้านแล้วนะไม่งงนะครับอ่าอีกโฉนดหนึ่งคือ ไอ้แหลมเนี่ย เขียวไหมมันอยู่ตรงมุมตรงนู้นอ่าที่นี่เขาทำสามอย่างคือเป็นเกษตรผสมผสานเป็นท้องไร่ท้องนาแล้วก็มี มันสำปะหลังถมแล้วนะก็ถมแล้วประมาณสิบไร่รวมแล้วทั้งหมดสี่สิบหกไร่ประมาณนะสี่สิบหกไร่กว่าคิดเล่นๆเลยสี่สิบหกไร่ไร่ละสองแสนเก้าอ่าเบอร์พี่สมศรีก็ให้ไปแล้วไปเดี๋ยวพาดูโดยสังเขปอยู่นิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมาไม่ไกลหรอกครับมาไม่ไกลอยู่ใกล้ๆ เขาเรียกว่า สถานีตำรวจบางปะมุงเนี่ยสถานีตำรวจบางปะมุงชื่อเดียวกับตำบลเนี้ยสถานีตำรวจบางปะมุงสองกิโลอนามัยก็สองกิโล นี่ที่ผมบอกนี่ ด้านหนึ่งจะมีร่องน้ำอย่างนี้เป็นคลองน้ำ อ่าไปคลองน้ำหนึ่งด้านเต็มๆเลยเนี่ยยาวเลยที่เรานะเอาง่ายๆเลยนะผมพาพาชี้พอ นะบ้านหลังนั้นก็คือติดติดอีกที่หนึ่งนะไม่ได้อยู่ในเขตเรานะอ้อมนะฝั่งนั้นเป็นคลองน้ำนะ ฝั่งที่ผมยืนอยู่ในขวามือผมเนี่ยนี่คือคลองน้ำเนี่ยนี่คือคลองน้ำนะตรงไปปื๊ด ไปเลาะบ้านหลังนั้นนั่นคือคลองน้ำนะหลังหลังที่เราเป็นคลองน้ำขออนุญาตกระดิกมือแล้วที่ก็คงเป็นของของอีกอ่าอีกอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็อ้อม อ้อมไปบ้านหลังเขียวนั่นคือขอบที่เขตที่อ่าแล้วก็อ้อมมันเป็นรูปเหมือนคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมคางหมูหรือวงกลมนี่แหละอ่านี่คือที่ของเรา เหมืองเขาเรียกหลายอย่างนะแล้วก็คอนกรีตสองด้าน อ่ะเดี๋ยวไปหาในร่มไปดูในร่มในเงากันดีกว่านะครับจะได้ไม่งงกันนะครับแปลงนี้น้ำไม่ท่วมนะขายเพราะด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรหลายๆอย่างกันนั่นแหละครับพี่สมศรีใจดีลองโทรไปคุยแล้วบอกว่ามาจากผมบอยเศรษฐีนาคราชก็ได้ พี่เขาจะได้ไม่งงนะครับพี่เขาอยู่ในพื้นที่ ลองนัดชมรถชมกันก่อนก็ได้มันออกมาจากเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ก็ยี่สิบกิโลได้มั้งไอ้ที่ขาวๆนะไม่ใช่นะหมายถึงว่าที่ที่เพื่อนบ้านเราตีกรอบของเราที่เราชนที่หลังบ้านสีเขียวชนหลังบ้านสีขาวแล้วกันเอาพูดง่ายๆแล้วก็อ้อมอ่านี่แล้วก็ตรงมาทางนี้ ลองน้ำที่นี่น้ำอุดมสมบูรณ์มากนะ เส้น ไม่ได้พาดูหลายเส้นมันมีสี่ด้านนะครับเดินดูหมดเดี๋ยวงงนะครับ อันนี้ผมกำลังจะไปด้านท้ายนะครับ ข้างหน้าเดี๋ยวมองไปจะมีภูเขาลูกเบลเลอร์เลยเขาเรียกว่าเขาหลวงนะถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยนะครับ คุดแดงทั้งคู่นะคุดแดงทั้งคู่เลย ข้างในนี้ก็จะมีกอพงกอไผ่เป็นสวนแบบธรรมชาติอ่ะ อ่าของพี่ก็มีสองแปลงเดี๋ยวหลายคนจะงงใกล้ๆกันนะครับอีกแปลงหนึ่งสองแสนห้าสี่สิบกว่าไร่เหมือนกันอันนี้ก็สี่สิบอ่าสี่สิบกว่าไร่เหมือนกันสองแสนเก้าไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยเขาเพิ่งลอกคลองเนี่ยเขตสาธารณะ อ่ายาวเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูตรงมุมนี้แล้วค่อยเดินกลับตัวแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ชื่นชอบธรรมชาติ ดินก็อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยอันนี้เขาเพิ่งขุดนะเพิ่งขุดนะครับผมเดินเส้นทางที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาหน่อยนะครับ จะได้ไม่งงนะครับพื้นที่อะไรที่มันงงๆจะต้อง ย้ำคิดย้ำทำนิดนึงนะครับ มันก็จะตรงไปแล้วหัก อ่าแล้วก็จะอ้อม อ้อมไปหาบ้านหลังนั้นนะครับบ้านหลังนั้นก็ทำเป็นโคกหนองนาส่วน แล้วก็จะอ้อมไปนะครับหน้าสี น้ำแล้วก็อ้อมไปสีขาวนะแล้วก็อ้อมไปทางนู้นเลยตรงนู้นคือถนนคอนกรีตแล้วนะหน้าบ้านสีเขียวหน้าบ้านสี หลังอ่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่สาธารณะรอบด้านไม่ต้องวุ่นวายกับใคร นู่น เขาหลวง เขาหลวงนี่ยาวโอ้โหยี่สิบกว่ากิโลได้มั้งผมขับรถมานะถ้าไปยืนตรงด้านท้าย ยืนตรงด้านท้ายตรงหลังว่าอ่าสีเขียวอะมองมาจะเห็นเขาหลวงชัดแจ๋วเลยนะครับยืนตรงนี้อาจจะไม่เห็นว่าต้นไม้มันบังเนี่ยมันสำปะหลังที่พี่เขาปลูกไว้สิบกว่าไร่ประมาณสิบไร่แล้วกันนะปลูกมันสำปะหลังไว้แล้วก็มีท้องไร่ท้องนา อ่ะนี่เดินทางกลับหลังกันเห็นไหมมีร่องน้ำ เพื่อนบ้านเยอะนะเพื่อนบ้านถือว่าเยอะนะครับเข้ามาแต่ผมเนี่ยอุตริไปอยู่ด้านท้ายไงมันก็ไม่เห็นใครไงมันอยู่ในที่เราด้านท้ายผมเดินย้อนขึ้นไป ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยววางโต๊ะทำงานแป๊บหนึ่ง ไอ้สามเหลี่ยมนี้คงไม่ต้องไปต่อหรอกเนาะเนี่ยไม่งงแล้วนะฮะสามเหลี่ยมคือบ้านหลังคาเขียว นี่ เนี่ย ผมอยู่ประมาณนี้ เนี่ยนะผมอยู่ประมาณนี้ตรงนี้มือผมนะ ไม่ถึงเราอยู่ประมาณนี้นี่ประมาณนี้ จะเดินนี้ภูเขาไม่นี้ คือ เห็นนะเบื้องหน้า ผมถึงจะไม่งงอ่า ฝั่งนี้จะเป็นสวนป่านะครับ ไปเดินกันไปข้างในไปดูกันเรื่อยๆมีบ่อน้ำสามลูกนะมีบ่อน้ำสามลูก ผมจะให้เบอร์พี่สมศรีเป็นระยะนะครับเผื่อท่านไม่ได้ฟังยันจบแล้วท่านจะได้ไม่งงนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ให้เบอร์อีกพี่สมศรีนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ สี่ ห้า สี่ สี่ ห้านะครับรวมแล้วสี่สิบหกไร่ไร่ละ สองแสนเก้าหมื่น นะครับลองโทรคุยลองโทรต่อรองกับพี่เขาดูแล้วกันนะ อ่ะโกกพระนี่ก็ไม่ได้มาบ่อยเท่าไหร่นะครับนครสวรรค์เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ไม่ได้มาบ่อยแต่ตอนนี้สต็อกในมือเพียบนะครับพยุหคีรีนะครับโกกพระตาคีนะครับที่จะรับรีวิวอยู่ตอนนี้นะแล้วก็ในตัวจังหวัดนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะช่วงนี้ผมรีวิวขายที่ช่วยช่วยกันสร้างบุญนะครับ ค่าตัวรับนะค่าตัวที่ได้เนี่ยผมรับแต่ผมไม่เอาเข้าตัวแม้แต่หนึ่งบาทนะครับในกลุ่มนี้นะผมจะมาสร้างบุญนะครับสร้างสถานปฏิบัติธรรมที่ลพบุรีเจ้าของทุกแปลงรู้ดีหมดครับรู้ดีหมด ทำเป็นพระออกเงินไม่ใช่นะ ก็คือสร้างบุญนะครับ เคยขึ้นสูงถึงระดับนู้นเลยนะดูคราบน้ำ น้ำมาก นี่ก็อยู่สาธารณะนครนี้ สามบ่อนะ อันนี้คือบ่อบ่อที่สามนะครับ นี่บ่อสามนะ อ่าผมอยู่ด้านท้าย บ่อคือมันเชื่อมอ่ะใครไปทำโคกหนองนานี่เหมาะครับเนี่ยทำโคกหนองนา แล้วก็มีต้นมะม่วงยักษ์ โบราณต้นมะม่วงโบราณมีต้นตาล อันนี้พอนา นาแปลงไหนเขาไม่ได้ ต้องการน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำเนี่ย เห็นไหมฮะ เคมีเลยมันก็ยากนะเมื่อก่อนผมก็โลกสวยเอ้ยทำไมต้องใช้สารเคมีทำไมต้องใช้นู่นใช้นี่ปรากฏว่าไม่ใช้แล้วมันก็ไม่ได้ผลนะเออถึงแม้เราไม่ใช้สมมุตินะแปลงเราไม่ใช้แต่แปลงข้างๆเขาใช้แล้วเราสูบน้ำมามันก็มีเคมีปนอยู่แล้วนะครับมันอดไม่ได้ ร้อยปีครับต้นนี้นะครับ อ่าเนี่ย บ่อที่สามนะครับ อ่าแล้วส่วนนี้ก็จะเป็นโซนของท้องนา ที่เห็นในที่เราทั้งหมดอ่ะในสายตาในเฟรมกล้องเนี่ยในเฟรมกล้องเลยนะ เนี่ยในเฟรมกล้องนี้ทั้งหมดนะครับกอไผ่ข้างหน้าผมพยายามจะย้ำนะ กอไผ่ข้างหน้าต้นไผ่คือของเราทั้งหมดบ้านสีฟ้าไอ้บ้านสีขาวนั่นคือขอบที่แล้วก็เลาะ ถ้ามองไปไกลๆเห็นเสาไฟไหมล่ะฮะนู้นน่ะที่เป็นที่นาทั้งหมดคือที่เราอ่านี่แหละทั้งหมดนี่เลยนะครับชัดเจนกันอย่างนี้เลย ที่ผมเดินอยู่นี่คือที่เรานะที่ผมเดินอยู่เนี่ยเขตที่เรานะครับคันคันที่คันนาเนี่ยแต่ร่องน้ำนี่ไม่ใช่นะครับ พิมพ์มาก็ขอให้กำลังใจกันนิดนึงฝากพิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันนิดนึงนะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ <laughs> เดินนี่เหนื่อยครับแต่ผมมองแล้วผมผมมี ผมไม่ได้สร้างคอนไม่ได้สร้างภาพนะเห็นคนขายหลายคนร้องไห้อย่างเงี้ยผมก็โอ้มาช่วยคนขายขายได้ผมก็ทำให้เขารู้สึกยินดีผมก็ได้บุญไปในตัวด้วยทำให้คนหายทุกข์นี่ถือว่าได้บุญแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาขายได้ก็ร่วมมาสร้างบุญด้วยนะคนซื้อก็ได้บุญไปในตัว บ้านนั้นคือขอบที่ โฉนดนะครับอีกอันหนึ่งสี่สิบสามอีกอันหนึ่งสามไร่กว่านี่แหละฮะรวมเป็นสี่สิบหกกว่าแต่พี่เขาคุยแค่สี่สิบหกจะได้ง่ายๆไร่ละ สองแสนเก้าหมื่น คุดแดงทั้งคู่สองโฉนดอยู่ที่ตำบลบางปะมุงนะครับอำเภอโกกพระจังหวัดนครสวรรค์ผมไม่มีบวกแม้แต่หนึ่งบาทไม่มีเพิ่มแม้แต่หนึ่งบาทไม่มีซ่อไซแม้แต่หนึ่งบาทนะครับ สร้างบุญนะครับพยายามจะเน้นตรงนี้นะครับถึงบอกให้โทรไปคุยกับพี่เขาเลยนะครับ อ่า ไปเดินกันไปเรื่อยๆเนี่ยร่องน้ำยังอยู่กับเรา เขาหลวงนี่ยาวมากนะที่พยายามจะบอกแต่มองไม่เห็นต้นไม้มันบังภูเขาเนี่ยเขาว่ายิ่งใกล้ยิ่งมองไม่เห็นไกลๆถึงจะเห็นครับ ไปเดินกันไปเรื่อยๆ อากาศก็พอสมควรอยู่นะครับดินเป็นดินร่วนปนทรายนะครับที่นี่ ท้องนานี่ผมมองแล้วไม่ใช่ดินเหนียวอะไม่ใช่ครับ เนี่ยดินร่วนปนทราย ไปสู่บ่อที่สองกัน โอ้เส้นรอบวงนี้ก็เอาเอาเอาการอยู่นะ สี่สิบหกไร่นี่คือเอาการอยู่นะครับ ผมเลยเลือกเดินแค่เส้นเดียวเส้นที่คิดว่า เดินแล้วท่านจะไม่งง เห็นเสาไฟไหมล่ะนะนะคือถนนคอนกรีตถนนคอนกรีตเริ่มจากบ้านสีขาว อ่าปื๊ด แล้วก็เนี่ย แล้วก็ฝั่งเนี้ยสองด้านนะครับ ไปเดินกันไปเรื่อยๆ ก็ เห็นเห็นร่องน้ำทางซ้ายไหมยังอยู่กับเราตลอดนะครับ นี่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 เขาหลวงเขาหลวง เรียกผิดเปล่าไม่รู้ยาวเลยอะ อย่างยาวเลยครับปื๊ดยี่สิบกว่ากิโลเมื่อกี้ผมขับมาจากอุทัยธานีนะครับ ท้ายอยู่นู่นแล้วมั้งอันไหนท้ายอันไหนหัวก็ไม่รู้นะครับ อนามัยอยู่แถวนี้นะสองกิโลนะพยายามจะเน้นอนามัยอยู่แถวนี้นะครับ อนามัยก็ตามสถานีตำรวจก็ตามประมาณสองกิโล นั่นนะเห็นรถวิ่งไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะนั่นคือถนนคอนกรีต ขอบคุณนายแบบมากครับ นะ นั่นแหละ นั่นแหละเห็นไหมรถวิ่งไหมเห็นไหม ให้ดูพ้นป่าก่อนนั่นแหละครับ อ่านั่นแหละคือถนนอ่าเราติดถนนตรงนั้นเลยนะครับ เห็นบ้านสีฟ้านั่นไหมนั่นก็คือถนนอีกด้านหนึ่งที่เราก็จะเดินไปชนกันนะครับ นี่คือบ่อน้ำบ่อที่สอง มีสามบ่อนะ ราคาก็โอเค ประมาณ ไม่ถูกไม่แพงนะครับว่าโอเคอยู่กับคุ้มค่ากับพื้นที่ นี่บ่อที่สอง บ่อที่สองนี่ก็กว้างๆอ่าบ่อน้ำอยู่ในที่เรานะครับเลี้ยงปงเลี้ยงปลาสบายอ่ะ นี่ก็พอสมควรนะน่าจะประมาณ สิบห้า สิบแปดเมตรคูณคูณสามสิบเมตรได้บ่อนี้นะลึกอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือบ่อที่สอง นี่เข้าเขตชุมชนแล้ว โซนนี้จะเป็นโซนทำนาอยู่ที่บอก รอบนี้บ้านคนติดถนนเต็มเลยนะ อ่า เขาทำมันผสมอ่ามันอ่ามันสำปะหลังผสมผสานมา เนี่ยเลาะพุ่มไม้นี่คือถนนละเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ น้ำนี่ยังอยู่กับเราเขตถนนข้างหลังคือที่ผมจอดรถไว้อะอ่า ต่ำกว่าถนนไม่เยอะครับ เนี่ยนะให้ดูบรรยากาศนิดนึง เห็นไหม กันนะครับไม่เหมือนกัน แต่มันเชื่อมกันมันติดกันนะครับ อ่ะไปไปสู่อีกบ่อหนึ่งบ่อแรก เสียงไก่ขันเต็มเลยอ่ะ เนี่ยมารีวิวอย่างเงี้ยลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับสบายสบาย โฉนดก็ให้ดูเบอร์โทรก็คุยกันเอา ทั้งนั้นเลย อ่ะเดินกันไปเรื่อยๆ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูภูเขาไม่รู้เห็นเปล่า เนี่ยบ้านคนเต็มเลย อะไรที่ติดถนนมีแต่บ้านคนอ่ะเออ นี่บ่อน้ำบ่อที่หนึ่ง ชอบอย่างนี้แปลงนี้ยังไงฝากพิมพ์ได้เก้าเก้าเก้าให้กำลังใจกันหน่อยนะครับเก้าเก้าเก้าไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับดูเพื่อความเพลิดเพลินกันครับเหมือนดูละครอ่ะดูเป็นเพลินๆกันดิบๆกัน นี่บ่อน้ำบ่อที่หนึ่งนี่ก็กว้างเหมือนกันนี่ก็เกือบจัตุรัสเหมือนกันนะครับ อ่าบ่อที่หนึ่ง นี่ขึ้นถนนคอนกรีตละ ท่วมนี่เห็นไหม นี่ ขึ้นถนน ไม่งงแล้วนะไม่น่าจะงงนะครับ เดินแค่ เขตเลยนะครับอ่ะไปดูอีกเส้นหนึ่งอีกนิดนึงขึ้นขึ้นนิดหน่อยเดียวพอ บ้านคนเยอะมาก นี่เขาหลวง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหม นี่เห็นไหมคอนกรีตมาละ เนี่ยเขาหลวง ยาวๆเลยนะยาวๆเลย หันหน้าที่เราออกมาถนนที่ผมยืนนี่คือทิศเหนือนะครับเนี่ยไปยาวๆเลย สี่ร้อย อ่ะโอเคถึงสมควรแก่เวลาเดี๋ยวต้องเดินทางไปอีกหลายอย่างก็ให้กำลังใจพิมพ์เก้าเก้าเก้าให้เจ้าของให้กำลังใจผมหน่อยแล้วกันนะในการทำรีวิวนะครับก็พยายามจะไปทั่วไทยให้ได้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปราชบุรีนะครับไป กาญจนบุรีนะครับแล้วก็จะขึ้นอีสานละนะครับขายที่ช่วยกันทั่วไทยนะครับ อ่ะโอเคเบอร์ผมให้เบอร์ไว้ก่อนเผื่อคนจะติดต่อให้รีวิวขายที่อะไรให้มันมีเงื่อนไขนะเบอร์ผมก็ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้านะเบอร์ผมนะแต่ของพี่สมศรี เหงื่อเพียบไปแล้วครับ